ช่วงนี้พาไปแลนิสิตเก่าจุฬาสงขลากันบ้างค่ะเขาได้มีการมอบเสื้อที่ระลึกบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลนะคะซึ่งสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจังหวัดสงขลาค่ะก็ได้มอบเสื้อที่ระลึกให้กับหน่วยบริการบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ สมาคมศิษย์เก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจังหวัดสงขลานำโดยศาสตราจารย์พิเศษทันตแพทย์ดร.กรัตนัยวังรังสิมากุลนายกสมาคมข้าวบริจาคเสื้อเทระลึกและก็หมวกเทระลึกให้กับหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ของภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่12จังหวัดสงขลาค่ะสภากาชาดไทยซึ่งตั้งให้บริการอยู่ที่ลานอเนกประสงค์ชั้น3ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่9นะคะแล้วก็ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 ค่ะสำหรับผู้เทบริจาคทุกคนนะคะก็จะได้รับเสื้อเทระลึกและก็หมวกเทระลึกค่ะซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลาและก็ภาคเอกชนโดยตลอดการตั้งจุดบริการบริจาคโลหิตก็มีภาคส่วนต่างๆภาครัฐภาคเอกชนและก็ประชาชนเข้าร่วมบริจาคโลหิตกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
นายกสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจังหวัดสงขลาก็บอกนะคะว่าการที่ทางสมาคมมีการทำเสื้อและหมวกที่ระลึกมอบให้กับหน่วยบริจาคโลหิตในจังหวัดสงขลาก็เพื่อเป็นการสร้างแรงดูดและรณรงค์ให้ประชาชนข้ามบริจาคโลหิตเพิ่มมากขึ้นซึ่งที่ผ่านมาก็เห็นผลอย่างชัดเจนนะคะโดยในรอบนี้มีการผลิตเสื้อออกมาจำนวน 2,200 ตัวและหมวกที่ระลึกอีกจำนวน 300 ใบเตรียมกระจายไปตามหน่วยรับบริจาคโลหิตในจังหวัดสงขลาตามสถานที่ต่างๆพร้อมเชิญชวนพี่น้องประชาชนรวมบริจาคโลหิตรวมทำบุญเพื่อเพื่อนมนุษย์ไปด้วยกันและก็เพื่อจะรวมถวายเป็นพระราชกุศลด้วยค่ะ
แห่งเพิ่มขึ้นนะฮะ จากปกติที่เคยมีคนมาบริจาคเนี่ย พอเรามีการเชิญชวนอะไรขึ้นมาแล้วก็เขาก็ชวนเพื่อนอะไรมาก็ได้มีคนบริจาคมากขึ้น จากเดิมอันนี้ถามจากทางฝ่ายกาชาดก็ดีทางโรงพยาบาลหาดใหญ่ก็ดีทางโรงพยาบาลมอ.ก็ดีนะครับก็ขอเชิญชวนทุกพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับมาช่วยกันบริจาคโลหิต เพื่อหนึ่งช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน สองถวายเป็นพระราชกุศลแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9อันเป็นที่เคารพรักยิ่งของเราและ3เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10ของเรา ด้วยนะครับขอกราบเรียนเชิญทุกๆท่านช่วยกันบริจาคให้มากๆ
นางภัทรานิต คัตติยวรานันท์นักเทคนิคการแพทย์7ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 12 สงขลาก็เปิดเผยค่ะว่าขณะนี้ทางภาคบริการโลหิตและโรงพยาบาลในพื้นที่ยังคงมีความต้องการโลหิตอีกจำนวนมากทุกหมู่เลือดโดยเฉพาะกรุ๊ป A และกรุ๊ป O เพื่อใช้สำรองสำหรับรองรับผู้ป่วย
ค่ะ
โดยเฉพาะช่วงเทศกาลแล้วก็ช่วงวันหยุดยาวนะคะจึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่มีความพร้อมด้านร่างกายรวมบริจาคได้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ทุกวันพุธหรือบริจาคที่ภาคบริการโลหิตสภากาชาดไทยรวมถึงคลังโลหิตของโรงพยาบาลหาดใหญ่และโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ค่ะ
อืม ค่ะ
เป็นบางช่วงที่ว่าขาดแคลนเพราะว่าการบริจาคโลหิตเนี้ย ก็ยังไม่ค่อยสม่ำเสมอ บางครั้งก็จะเป็นช่วงเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะบริจาคมาก แต่ว่าพอนอกเทศกาลปุ๊บก็จะ ปริมาณโลหิตก็ ไม่ค่อยพอ ในการเตรียมตัวบริจาคโลหิตก็แค่อันดับแรกเหมือนแบบมีจิตศรัทธา มีความตั้งใจ ถัดมาก็เป็นการเตรียมตัวเรื่องสุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ดื่มแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยค่ะต้องงดแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีทานยาแล้วก็ ทานอาหารมาเตรียมตัวมาให้พร้อมค่ะแค่นี้ก็มาบริจาคโลหิตได้ยังต้องการอีกเยอะค่ะเรา ยังต้องการทุกหมู่โลหิตเลยค่ะอยากให้มาบริจาคโลหิตกันสม่ำเสมอทุก3 เดือนค่ะ